ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเรา BamBoy Channel วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนของเรานะคะ ชื่อว่าแพรวาโอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันเถอะ เราจะให้แพรวาแนะนำตัวนะคะ แพรวาแนะ นำตัว ทำไมแพรวาเงียบนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เดี๋ยวเราถามแพรวาก่อนนะ วัน นี้จะ มา ทำ อะไร วันนี้นะคะเราจะมาหาแร่กันนะคะ จาก part ที่แล้วเนาะเราบอกไปว่า เดี๋ยววันนี้นะคะ part นี้เราจะมาหาแร่กันก็ มาหาแร่จริงๆนะ โอเค เราจะมาหาแร่กันนะคะ ขุดเหมืองแต่ไม่รู้นะ อ้าว <laughs> กวนนะ <laughs> คลิปนี้นะคะอาจจะแบบมีอะไรขำๆไม่ขำอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เพิ่งทำคลิปใหม่นะ เลมอนจังเหรอใช่ถ่ายคลิปเหรอใช่ โอเคนะคะ ก็งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปปรับมุมกล้องก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาแร่กันนะคะ โอเค ตามมา เดี๋ยวเราบอกให้แพรวาตามมาก่อนนะคะ ตามมา ตามมา เดี๋ยวเราจะพาแพรวาไปหาแร่กันนะคะ ตอนนี้หิวมากค่ะ ไม่มีอาหารเก็บไปกิน เราจะไปขุดเหมืองกันนะคะในถ้ำใหญ่อันนี้นะคะเขาจะได้ไม่หลงด้วย แต่เรายังไม่มีฐานนะก็ นะ เดี๋ยวเราจะอยู่ในนี้นะ มืดอะ มืดอะมันมืดจริงๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ไปได้ไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขุดนะคะลงไปเลย ขุดตามแนวทางไปเลยนะคะ ก็อันนี้เราก็โกงนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลยล่ะ โอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขุดลงไปนะคะจนกว่าจะเจอเหล็ก แล้วก็ เราจะนำเหล็กมานะคะเรามีแต่เพชรแต่ไม่มีเหล็กก็แล้วแต่ นะคะ เราต้องมีอะไรควบคู่กันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าสองคนนะคะเลมอนจังกับแพรวาเขาอยู่ไหน แพรซ่าเกมเมอร์ อุ้ยตายเจอคนรู้จัก โอมคนเดิมไม่มีนะ นี่เขาชื่อซันหรือเขาชื่อโอมกันแน่ สตีฟจี แต่เราต้องทักเขาไปนะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาขุดเหมืองของเราต่อกันนะ เพราะว่าเหมืองนี้นะคะ เราจะพยายามขุดให้ได้มากที่สุด มืดอะ นี่แพรว่าอย่าทุบออกนะจู้ ก็ถ้าไม่สนุกยังไงเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะอันนี้เป็นคลิปแรกของเราเลยเนาะ ไม่ใช่คลิปแรกสิ เป็นคลิปที่2ค่ะ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังไม่โอเคนะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ เราจะพยายามทำให้คลิปมันดูมี สีสันมากกว่านี้นะ ตอนนี้นะคะเรากำลังฝึกตัดต่ออยู่นะ แต่ก็ ยังไม่ถือว่าเก่งมากนะ เพราะว่ายังตัดต่อไม่ค่อยได้เลย ขนาด intro ยังกากมากเลยนะ intro กากนะ intro กาก หิวอะหิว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 โอเคค่ะ ขุดค่ะ ขุดขุดขุด ขุดลงไป ขุดมืดนะคะ ออกแต่เป็นตอนกลางคืน ตีผมทำไมให้อยากมีเพื่อน ก็ตอนนี้ค่ะเขาคุยกันดีค่ะเขาชอบคุยกัน <laughs> เอา แพรวาเขาขอไฟแล้วนะ แล้วก็มีไฟอยู่แค่นี้นะ มีไฟอยู่แค่นี้แหละ ให้เธอ มีแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปหาไฟมาเพิ่มนะ ก็ ไม่มีถ่านนะ ไม่ได้ขุดถ่านเลยอ่ะ ก็ ขี้เกียจไปขุดถ่านมานะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลย ยังไม่มีเวลาขุดถ่านนะ เดี๋ยวก็เราจะเผา อันนี้ไว้เป็นถ่าน เรามีถ่านอยู่นะ แต่ว่ามันต้องเผานะคะ ก็จะใช้สติ๊กในการเผาเท เผา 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ถ้ามันไม่พอก็จะใช้ไม้นะ โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่บอกว่า เพื่อนเรานะ เพื่อนเราบอกว่าให้เรารีวิวอะไรต่างๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากให้เรารีวิวอะไรนะคะ ก็บอกมาได้เลยนะ สำหรับในเกมนะ แต่ถ้าชีวิตจริงก็ไม่เอานะคะ ต้องขอโทษด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอถ่านก่อนนะคะ นี่บ้านใครเอ่ย รู้หรือเปล่านี่คือบ้านของคุณ บูมนะคะ นี่เราก็เขียนเกรียนเขานะ เราไปเกรียนเขามา เขาก็ออกจากเซิร์ฟไปเรียบร้อย คือจริงๆเขาออกไปตั้งนานแล้วนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขับ torch touch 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 โอเค ได้ 12 อันก็ถือว่าดีมากแล้วนะ ว่าเรามีแค่นี้เท่านั้นเอง เราเหมือนกันต่อ อันนี้คือ skin ของแพรวานะคะ ใช้ skin พี่กิบปุรีนะคะ ก็ถ้า ติ่งพี่กิบปุรีหรือแฟนของพี่กิบปุรีนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ก็ มันเป็น skin ที่ใช้ชั่วคราวนะคะ ในเกม เพราะว่า แพรวาเขาไม่ค่อยใช้ skin อื่นนะคะ นี่เป็นเพราะว่าแพรวาเขาชอบพี่กิบปุรีจริงๆนะคะ เขาก็เลยใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ใช้ เพราะแพรวาเขาติด เขาชอบดูพี่กิฟมากเลยนะ ติดตามคลิปพี่กิฟเขา ดีแพรวาเจอ iron แล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอขุดก่อนนะคะ ดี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 เดี๋ยวนะ ไหนอะ ตรงนี้เรามองไม่ค่อยเห็นนะ สายตาสั้น นะคะ ก็ถ้าเราพูดเสียงดังเสียงเบาอะไรก็ไม่คล้องจองกันนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย โอเค เดี๋ยวเรา ไอ้นั้นให้ว่าไว้แค่นี้ อึ๊บ โอเค ขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้เปล่า เอาไปเผื่อเธอไม่เอ็น แล้วก็จะไปขับที่ขุดให้แพรวานะ โต๊ะคราฟก่อนนะ สิ่งจำเป็นเลยโต๊ะคราฟ ตึ๊บ โอเค แพรวา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ขุดกันเลยนะคะ ขุดต่อไปค่ะ แพรวาเขาเจอแล้วนะเขาขุดแบบ ค่อนข้างจะลึกนะก็เลยเจอ iron เลยก็ถือว่าดีนะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ ถ้า คลิปเนี่ยออกมาไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ แต่อย่าด่าแรง <laughs> โอเคนะคะ โอเคค่ะ เรากลับมาสู่เรื่องเรานะ เราพูดไปเรื่อยเปื่อย ก็เดี๋ยวเราจะขุดลงไปอีกสัก นิดนึงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า ถ้าลึกเกินไปเนี่ย ก็น่าจะไม่เจออะไรถ้าขุดแนวตรงขนาดนี้ แต่บางคนนะคะที่บางคนเนี่ยเขาขุดแนวตรงเขาก็เจอนะ ก็ลองขุดไปก่อนนะคะ เผื่อเจอสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างนะ ก็จะได้ เอามาเนาะ ปุ๊บปุ๊บขุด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 เนี่ยที่ขุดนี้นะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะ ขุดรัว ขุดเร็ว ขุดอะไรแบบ จริงจังมาก ปึ๊บ มาดูก่อน ตอนนี้ของจะเต็มแล้วนะคะ ของถือว่าจะเต็มแล้ว ถ้าของเต็มก็ต้องมีกล่องไว้นะ เราคาบของไว้ก่อน เฮ้ย นี่เราเจอไอรอนแล้วนี่เราผ่านไปได้ยังไง ฮัลโหล ใครก็ได้บอกที เราผ่านมันไปได้ยังไง นี่สายตาสั้นนี่ขนาดนี้เลยเหรอหรืออาจจะเป็นเพราะ shader ก็ได้นะ shader มันแบบมันแสบตาจริงๆนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเลยจะเอา shader ออก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันก่อนเนาะ ก็ของไปเก็บไว้เป็นส่วนรวมนะ โอเค ตึ๊บ โดด โดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้น โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นกล่องนะ วางกล่องไว้ มันจะค้าไปเนี่ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราบอกให้แพรวางก่อนนะ เร็ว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 ค่ะแพรเร็วเร็วเราจะเก็บของนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาเหล็กนะคะ เป็นเศษเหล็กนะคะ โอเคค่ะ ก็เลยแพรว่าเขาจะตอบเรา เดี๋ยวเราไปหาอาหารกันก่อนนะ เพราะตอนนี้หิวมาก เลมอนจังเขาได้รีบไปแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเดินดูสมาชิกด้วยดีกว่า สมาชิกนะของเรามีใครมั่งดูเอากันแล้วกันเนาะ พาไปดูกันนะคะ คนแรกก็คือเรา คนที่สองก็คือแพรวาคนเมื่อกี้นะ คนที่สามคนไหนอ่ะ นี่ใครคะ จี๊บวัน อะไรมองไม่เห็นนะ โอ้โห นี่เขาขุดไปขนาดนี้เลย เนี่ยค่ะ skin เขาจะทุเรศทุรังอย่างนี้นะ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะ skin เขาแปลกมาก เราจะบอกแพรวาด้วยโอเค ระวังตก โอ้โห คนนี้เขากำลังจะขึ้นมา เราจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของหน้ากาก ทุเรศทุรัง <laughs> เลมอนเขา เฮ้ย เขาใส่หน้ากากนี่ว่ะ แต่เท่ดีเท่ดี หน้ากากนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพาไปดูอีกคนนึงกันนะ ในเซิร์ฟนี้มี4คนนะคะ อ๋อ หน้ากากคนนี้ นี่พิงค์เหรอเนี่ย ฮัลโหล นี่คือพิงค์ ฮัลโหลเขียนยังไง ฮัลโหลเขียนยังไงนะ อ๋อ โอเค แต่ เขียนไฮแล้วกัน ไฮ นี่ คือ พิงค์เหรอ เพิ่ง รู้ ไว้ ใน คลิป นะ คือแบบเราว่าเพื่อนเรานะ คนนี้ค่ะชื่อพิงค์นะคะ เป็นเพื่อนเรา ซึ่ง เขาเป็นเพื่อนเรานะ แพรว่าจะออกแล้ว โอเคได้ คือเป็นเพื่อนเราตั้งนานแล้วก็ว่าเขาอยู่เลยเอ๊ะทำไมหน้ากากทุเรศมันลัง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกคนนึงนะ ตอนนี้หิวมาก เดิน slow motion มาก ไม่มีแรงจะเดินต่อไป เดี๋ยวเราต้องลงนี้ด้วยนะ ได้ นะคะแพรว่าเขาจะไปหาเซิร์ฟ แฟนของเขานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คลิปดำเนินมา 13 นาทีแล้วนะคะ ก็ขุดแร่แป๊บเดียวนะคะ นี่ค่ะคนนี้ค่ะชื่อไว้ ใน ไลน์ เลย สวัสดีค่ะคุณไบร์ท ฮัลโหลฮัลโหลทำไมคุณไบร์ทหัวคุณไบร์ทเขาเป็นเหมือน อะไรเนี่ย นี่ค่ะ คนนี้เขาชื่อไบร์ทนะ ไบรท์ ไบรท์โอเคไบรท์เขาชื่อไบรท์โอเคนะ ไบรท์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 นะ เจ๋งมากค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณไบรท์ ไม่สนใจเลยเลย โอเคค่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับนี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย